ครับ อาหารบ้านๆครับ หัวสิงไคหัวข่า โอ่งเคิม
เอาให้เอาให้
ทางที่ก็มีกล้วยครับกล้วยหอม โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ กล้วยหอมทอง มันขายเป็นหน่วยหน่วยละห้าบาท
ที่นี่ประจำ เจ้าล่ะค่ะให้ทุกคน
อันนี้คือปิ้งไก่แจ่วบอง
นี่หมดเจ้าแซ่บ
แจ่วแซ่บๆ อาหาร ประเภทสัตว์ปีก
ค่ะ หอม ถ้าอะไรหอมก็จะอร่อย
มาผู้ใดบ่ทันมีแนวกินง่ายมาเอา ปิ้งไก่ปิ้งตับก็มี แซ่บแซ่บนี่พี่น้อง ปิ้งกระโนนก้นมันนี่
แล้วเราสื่อที่เราคลิปไป
อืม แซ่บแซ่บ
ครับ ขอบคุณครับ ค่ะ ค่ะ
โอ้มาเบิ่งบักฮุง
ขายลอตเตอรี่มาซื้อขนมสู้กินได้นะ โอ้ยให้สิให้ได้กินเนี่ย
เบิ่งบักฮุงใหญ่พี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่มา
เขาต้องย่านเพิ่นดอกแขนเพิ่นมาให้ดอก บักฮงหรือบักกะเทียมก็บักฮงหรือบักข้าวอันนี้
พันธุ์ใดล่ะครับเนี่ยมาโพดแท้เนี่ย
จ้าควรกระเบื้องแม่
ปาด
ควรนะ ควรก็เหย้าคักเหย้าแม่
ทำกินเบิดบ้านก็บ่เบิดบักฮุง อ้าวกล้วยมันก็หน่วยงามครับกล้วยหวีเท่าใดเนาะครับกล้วยเนี่ย
มีใหญ่ๆร้อยหนึ่ง น่ะก็เจ็ดสิบแปดสิบบาท
ปาด หวีกล้วย เบิ่งพี่น้องว่าแม่นมือแมคโครได้นี่หวีกล้วยเด้อนี่ พู้นล่ะ ซุมนี่บ่ครับหวีละร้อย
จ้า อันนั้นมันพอร้อยดอกมีหวีใหญ่ๆหวีนี่แหละ หวีนี่แหละใหญ่กว่าหมู
นี่บ่ร้อยหนึ่ง ยกเบิ่งกันนะครับ หวีใหญ่ๆนะ
นี่นี่
ปาด
ร้อยหนึ่ง
มีจักหน่วยล่ะครับหวีนี่
หน่วยสิประมาณสามสิบอยู่บ่ฮะ มันสามสิบสามสิบสองหน่วยพุ่นบ่
ปาด
หวีนี่เด้นี่
พันธุ์ใดครับนี่พันธุ์ใด
อันอิหยังก่อเขาเงินถ้าเป็นดีนี่นะ
โอ้ อาดใหญ่อีหลีเด้อพี่น้อง
แม่นอันนี้มันใหญ่
บ่ธรรมดาเด้นี่
เครือเดียวกันน่ะเครือนี่สิบสองดีบ่ ได้สูงแล้ว มันก็ตัดลงหมู่บ้าน
กล้วยกล้วยครับกล้วย
พุ่งจะพันเนียงหรอก
มีแตะเครือใหญ่ๆ
เงี้ยวๆซะ ไปเนี่ยเครือนี่การเงี้ยวๆซะค่ะ โคตรด้วยกล้วยนี่
โอ้มื้อนี้รางวัลที่หนึ่งก็มีครับ ผู้ใดอยากได้รางวัลที่หนึ่ง ขายมันขนมกล้วย กล้วยน้อย อาหารบ้านๆครับ กล้วยมีฮอดผักกะแยงบ่ครับเนี่ย ผักกะแยงเพิ่นก็มาขายเด้อนี่ ผู้ใดอยากได้ไปปลูก กระถางละสิบบาทนะ ได้แต่กระถางบ่ ได้แต่กระถาง อาหารบ้านๆครับกล้วย ต้มหน่อไม้ผักไผ่ก็มี ผักไผ่ไปกินกับตำบักหุ่ง ซื้อผักไผ่อยู่นี่ไปเอาบักหุ่งหน่วยใหญ่อยู่พุ่นเด้อไปตำ อาหารการกินหลายอย่างหลายแนว ครับผลไม้ ฮอดเห็ดหูหนู กุ้งก็มีครับ ปลาไหลก็ตัวใหญ่ใหญ่ ถุงเท่าใดครับปลาไหลเนี่ย
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบ ครับตัวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องวะ น้ำฝ้อยก็มีครับฝ้อย ผู้ใดบ่มีฝ้อยกวาดเฮียนมาเอาเด้อ ซื้อซื้อไปไว้บ้านไปให้แม่บ้านกวาดแน่ล่ะ แต่เก่าซื้อไปฮอดเพิ่นให้ผู้ซื้อได้ลองก่อน ฝ้อยด้ามเท่าไหร่ครับเนี่ย เอาถือๆครับถือๆ เบิ่ง สาวแม่ค้าขายผัก
ขายผักนะคะ
โอ้มีเบิดซุแนว
มาซื้อผักนะคะ
ประเภทผักมาโฮมอยู่นี่เบิด ผักบัวผักเบีย ผักกะแยง พู้นล่ะผักกะแยงมีแต่มัดใหญ่ๆ ที่ ผักไผ่ก็มี เออบักบวบ
ของใหญ่
ของใหญ่
ใหญ่เงา
อาโพดแถบักบวบนะ บักบวบใหญ่พี่น้องบักบวบใหญ่
ว่าเจียได้หันใหญ่ยังวะ
เอาไปออมใส่กบ
เอาบอกว่าเจ็บ เสียงไปเฮ็ดตัว
บักพริกก็มี พริกเป็นกระหน่วยงามงาม บักพริกสุกเป็นตาแซ่บตาแซ่บ พุ่นน่ะ
ได้นะคะ
เพิ่นว่าซิมได้เหรอครับ
สิบบาทค่ะ
แต่เก่าแนวอื่นสุกมันหวานเนาะ
เอาสิบบาท
บักพริกสุกก็สิบ่หวานอยู่เว้ย
งามที่ยัง
เดี๋ยวน้องเอาไปเลาะ เลาะแม่ค้า
ไม่สดเลยป่ะจ้าเอ้ยมาภาษามาซิมมาจากของหลายค่ะ
โอ้ บ่
แล้วก็ตัวกระเตียงคุณข้างรถคุณได้บุญหนาคุณ
ของหยังหลายเนี่ยล่ะ โอ้มันขายหลายอย่างหลายแนวตัวนี้
ค่ะ
บักฮงบักหอยก็มี
ค่าน้ำหอมก็มีทายแล้วเบิ่งแม่บุญ
อ่าหัวหอม
อะไรสด
หอมได้ครับหอมได้เนี่ย หอมแดงขายโลจังไดครับเนี่ย
ขายโลละหกสิบบาทจ้า
หอมแดงโลละหกสิบ
ช่วงนี้มันแพงปกติก็สี่โลร้อยห้าโลละนั่นแหละแต่ช่วงนี้มันแพง
อืม
แพงขายตามแพงนะคะ หมดแล้ว ปลาสวยงามคือหยังนี่ไปเบิ่งพวกไปเบิ่ง หลาย
ตัวอย่างตัวนี้ครับกบก็มี
ค่ะกบหน้า
บ่แม่นกบเลี้ยงเนาะ
บ่จ้ากบหน้าเลยแท้ๆเลยไอ้
อืม
บ่บ่แพงใหญ่ๆจ้ะ
กบก็มีครับ
ค่ะ
ถุงเท่าไดครับกบนี่
ถุงละห้าสิบบาทโลละร้อยห้าสิบ
เออพอ พอปนเลยได้พี่น้องเนี่ย
โอ้ยยาวพยาบาลได้ยังบ่บ้านเฮาบ่
ไม่ได้หยังนะแม่ กบบ้าน
พยาบาลเมืองกบหน้า เออ แม่เอาผ้าน้ำหอมมา หอมไม่สวยบ่แม่ หอมอันนั้นบ่มีเนาะหอมอ่ะแดงน่ะ หอมแขกของหอมแม่บ่มีแต่คุณแม่
นี่เป็นขายกับเขาวสำเร็จครับ กันผู้ใดบ่อยากเฮ็ด มาซื้อเอาเลย
หลายแนวจ้ะบ่ค่อย
นี่หยังครับปลาดุก มีหมกปลา หมกปลาลูกคอกก็มีนั่น
มีหลายแนว
อืมมามากันผู้ใดบ่อยาก เฮ็ดแล้วมาซื้อสำเร็จไปโลด
ใส่ไว้
โซนนี้ปิ้งปลาเข็งไง อ่าปลาเข็งเด้อพี่น้องนี่ ปลาเข็งไง สองตัวโล ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องให้วานปลานิ่น
จุกขายไหน
ปลาคอใหญ่คือกะมี
อร่อย
อ๋อหิวอีหยังล่ะคือหลายครับเจ้า
อยู่นี่เป็นไส้ก้อย ใส่ก้อยใส่ก้อย
ปลาปลาปลาพี่น้องปลา
ปลาเขื่อนจ้า
ปลา ปลาขาว
ปลาเขื่อนอุบลรัตน์
หลายค่ะ
งามงามพี่น้องปลา
เจ้าคุณมาไหมบ่
ขายจังไดครับปลาเนี่ย
ขายดีร้านก็ร้อย
สามโลร้อย
เดี๋ยวประมาณทำนี่แหละได้ถังเมื่อแล้ว
พอมือย้ายมาก็ทันพอได้กิน
ปลามันบ่มีแม่แต่จะปลาสอย อันนั้นปลาบึก
อ๋อปลาบึก
ปลาบึก
ปลาขาว
ปลาแดกหลายปลาแดกเนาะเอา
เขาเอิ้นปลาขาวซอย
ไปเอามาจากไหนครับ
เขื่อนอุบลรัตน์จ้ะ
กันอุบลรัฐ
ปลาซอยตัวนี้คือปลาตะเพียนตัวนี้บ่ได้แม่น้ำมันหลายปลามันแตก ผู้ใดล่ะโทรมาเนี่ย
แต่เนาะมันพากันยืนเฝ้าเอาหยังเนาะคือหลายแท้เนาะ แม่ค้าขายลาบบ่ได้เซาตีนเซามือเลย เปิดขายผัก มีเบิดซุแนว
จ้าสามอย่างห้าสิบจ้าจานละยี่สิบสามอย่างห้าสิบจ้า
อืม บักเขือ ขิงก็มีแครอท อันนี้หมากอิหยังครับเนี่ย
กระเจี๊ยบจ้า
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบจ้า เบาหวานความดันกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะ
มามา อืม
กระเจี๊ยบกินสดได้ลวกได้จ้า
มามา แล้วพี่น้อง
กินแก้ว
มาเลือกเบิ่ง ผู้ใดมัก
ห้าโลร้อยสองโลห้าสิบของแม่กองจ้าของแม่กอง
ปาด พี่น้องขายหอย หอยมีแต่ตัวใหญ่ๆ หอยแมงภู่โลละยี่สิบห้า อาดกวางวานภูเขาพี่น้องหอย นี่ส้มโอ ส้มโอเขียวเขียวหวานก็มี โอ้อาหารอาหารสำเร็จ โอ้หลายอย่างหลายแนว
โอ้ยอย่าไปยิ้มใส่น้ำพยาบาลเลย
หมก หมกหน่อไม้ใส่หมูหมกไข่ปลา
ซื้อบักเกียบด้วยกุ้ง
หมกปลาซิวแก้วก็มี หมก
ด้วยกุ้งก็มีนะจ้า
สมองงัวก็มี
เออ
เอาหลายเป็นหลาย
หลายเป็นหลาย
ผู้ใดบ่ทันมีแนวอยากก็กินมาเอาครับ
อ้อมสุดที่รัก
อยู่ตลาดนัดกุดชุม อาหารสำเร็จ บ่ต้องไปเฮ็ดให้มันยาก มาซื้อเอาไปกินโลด ยายขายผักบัว ผักบัวหยังยายผักบัวบ้านบ่หรือบัว
บัวบ้านซื้อแม่
บัวบ้าน
บัวบ้าน
ผักบัวบ้านเนาะ ขายจั่งใดล่ะครับเนี่ย
อันนี้ร้อยเก้าอันนี้ห้าสิบ
คู่หนึ่งบ่
เออ โล
โลหนึ่ง
อันนี้โลอันนี้ครึ่ง
อืม
เอาไปปลูกมันก็ปลูก
ผักบัวบ้านเฮานี่ล่ะติ
บัวบ้านเฮานี่ล่ะ เกิดดีอ่ะ
อ่ะ
หอดย่ามนั้น ร้อยสี่สิบ เริ่มปลูกกัน
จักหน่อยก็ฮอดยามปลูกแล้วเนาะ
เออนี่ก็ปลูกยังไง
ฝนเซาฝนเซาก็เริ่มปลูกแล้ว
เออเริ่มปลูก
อามาพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปปลูกผักบัวบ้าน ซื้อซอยยายนะเพิ่นนั่งขายอยู่นี่ล่ะ
แซ่บหวานเขาเจ้าไม่ได้ใส่สาร
แม่ที่บ้านเฮ็ดหยังไปบ้าน
ผิวบ่งามแต่หวาน
บ้านตัวนั้นจ้ะ
แซ่บ
บ่
อ่าบักสีดา
ขนาดฝนมันสิจืดนี่มันหวานเนี่ยแม่
อ๋อ
อืม ทางคือจังบ้านข่อยเลยกาฬสินธุ์อยู่
อ๋อมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
สามร้อยร้อยจ้า
เบิ่งบักสีดาใหญ่ อ๋อมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ชิมได้เลยค่ะหวานค่ะ แบบบ้านหนูเลยกาฬสินธุ์แบบ ป้าหนูเลยบ่ฉีดยาผิวบ่สวยแต่หวาน หน้าฝนมันจะจืด
บ่ฮอกับว่าเนี้ย
ยังหองามเหมือน มันบ่ได้ค่อยได้ฮอ
อ่านี่เห็ดปวก
เจ้าก็บ่รู้
นี่นี่เรื่องตัวแม่เรื่อง ตัวแม่ตัวแม่ โอ้ยเก้าบาทค่ะ มาบอกจะมา
ตัวอย่างคือแนวแนวอยากแนวกิน
มีจ้องไว้พร้อม จ้องไว้จะแถมพร้อม
ผักผลไม้ อ่า
ตามไปได้งานครับ
หัวหยังครับเนี่ย
เพิ่ม
เพิ่ม ยังยังอยู่บ่เพิ่มคุมื้อนี่
ย่างอยู่ค่ะจ้องไว้
ว่า
จ้องไว้น้ำโทษหน้า
อืม
จ้ารถอยู่ตรงไหน
อ่า
เรียบร้อยค่ะ ทอดพี่ทอดนอก
หัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้เจ็ดสิบบาท
หายากเลยเนาะ
ปูซ่าบาทจ้า
เบิดแล้ว
มันน้ำหลายตัวจีได้
อยู่แถวบ้านกระดับล่ะ
มามามากิน มากิน
ขายบักหอย หอยหอม หอยหอมแถมน้ำจิ้มพร้อม
ตัวละร้อยไก่ ไอ้แก่ตัวละร้อยละร้อย
ก็ยังว่า
อันนี้รางวัลที่หนึ่ง นะ
รางวัลที่หนึ่งไปแล้ว
ผู้ใดอยากได้รางวัลที่หนึ่งก็มีเด้อย่างตลาดนัดแล้วรางวัลที่หนึ่งกลับบ้านพร้อม ต้นผลไม้ ยายขายผัก
เป็นนักข่าวและลูกค้าหน่อยนะ
ขายผัก มีตัวแนวผักเพิ่น
เลือกว่า
ผักชีเลือดผักแพรว ลำไยก็มีหน่วยงามงามมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ลำไยหน่วยบักใหญ่เลย โลเท่าไหร่ครับนี่โลละห้าสิบบาท อ่าลำไยมันงามงามพี่น้องหวานหวานกรอบกรอบ มาอุดหนุนเด้ออยู่ตลาดนัดกุสุม โซนข้างที่มันป่า นี่แต่ตัวใหญ่ๆ
ปลานางเนื้ออ่อน
ปลานางเนื้ออ่อนนะ ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
อะไรอะไร